สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาดูต้นไม้ที่เขาออกนะยอดใหม่นะ ซึ่งผิดปกติกว่าต้นอื่นเนาะ เขาเหมือนอะไรฮะ เหมือนพญานาคไหม เพราะว่าก่อนเขาจะออกช่อนี่เนาะ คือเราซ่อมแซมบ้าน ไอ้เสากระโดงเนี่ยนะ เสากระโดงแหลมๆตัวนี้เนาะ มันหักลงมาที่บ้านเนาะ ก็เลยซ่อมแซมใหม่นะคะ เสร็จแล้ว คืนหนึ่งน่ะ ฝันว่ามีพญานาคอะตัวย้อยใหญ่สีเหลืองทองนะคะ อยู่บนหลังคาแบบต้นอะใหญ่ประมาณสักต้นมะพร้าวใหญ่ๆเราน่ะค่ะ ต้นมะพร้าวใหญ่ๆแล้วน่ะ ใหญ่มากนะคะ แบบแต่เขาไม่ดุร้ายนะ เป็นสีทองอะนะ ตัวเป็นพญานาคสีทองหงอนแดง สวยมากเลย แต่ดูตาดูอะไร ตัวเองนอนอยู่เหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นนะคะ เหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่น เขาก็ไปไงฮะ ขดตัวบนหลังคา บนหลังคาบ้านน่ะ บนหลังคาบ้านนะคะ จอบนหลังคาบ้านอย่างนั้นนะฮะ ขดตัวโค้งไปโค้งมา โค้งไปโค้งมานะคะ เราก็พยายามจะนั่นเนาะ มันเหมือนถูกอะไรมาคุมไว้อะ แบบจะตื่นก็ไม่ตื่น จะหลับก็ไม่หลับ จะว่าฝันก็ไม่ใช่ อะไรอย่างงี้นะคะ เป็นสลึมสลือ ทีนี้ก็เลยมาดูพอดีแฟนที่บ้านน่ะเขาก็มาบอก เธอมาดูต้นไม้นี่ ว่างั้น มันเหมือนอะไรอะ เหมือนพญานาคเลยว่าซั่น เนี่ยฮะ เขาออกมาเนี่ย ต้นอื่นเขาก็ปลูกนะ แต่เขาก็ไม่เป็นนะคะ เห็นอย่างเงี้ยนะคะ ต้นอย่างเงี้ยเขาก็ไม่เป็นนะคะ ต้นไม้ต้นอื่นก็ไม่เป็น อย่างเงี้ยเขาก็ปกติเขานะคะ อันนี้เขาเรียกแว็กนะคะ ต้นแว็กนะคะ ต้นแว็ก เป็นพวกแว็ก แว็กผอมนะคะ เนี่ย อย่างต้นเนี้ยเขาแปลกกว่าเพื่อนไงฮะ เขาแปลกกว่าเพื่อน ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆดูนะ เห็นไหมคะ เขาเป็นเนาะ แต่เราถ้าความเชื่อก็ ถ้าความเชื่อก็ถ้าจะผูกพันกับพญานาคที่เราฝันเห็นนะเนาะ แล้วก็มา คือปรากฏกายให้เราเห็นที่บนหลังคาบ้านน่ะ ในฝันนะนะ แบบโอ้โห ตอนแรกเราก็นึกกลัวเนาะ กลัวแต่ทำไม เอ้า ดูก็ แกก็ไม่ทำ เขาก็ไม่ได้ทำร้ายเราเนาะ นอนอยู่บนเตียงเนี่ย อยู่หัวเตียงเลยนะคะ บนหลังคาบ้านนะ เรานอนอยู่บนเตียงเนาะ เหมือนเรามองทะลุผ่านหลังคาไปอะนะ เขาก็จะคดเคี้ยวไปมาแบบชูหัวขดตัวบิดตัวอยู่อย่างนั้นนะคะ เราก็แปลกนะคะ พอดีมาสักไม่กี่วันมั้ง สามีมานะ มาทำความสะอาดต้นไม้บริเวณข้างๆบ้านน่ะ ฉันก็เลยบอกเธอไปดูอะไรเนี่ยว่าท่าน ต้นไม้มันแปลกๆว่าท่านเนี่ยเป็นใบอย่างเงี้ย นะ แต่ถ้าในทางวิทยาศาสตร์เราก็จะว่ามันเป็นการเป็นไงฮะ ความผิดปกติหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะของต้นไม้อะไรเงี้ยนะแต่ยอดเขาน่ะโน้มลงนะคะ โน้มลงขนานกับพื้นนะคะ เนี่ยขนานกับพื้นเลย แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยอยู่ต้นเดียว แล้วออกมาใหม่ก็ยังเป็นอยู่นะคะ ใบใหม่ออกมาก็ยังเป็นอยู่นะคะ เห็นไหมคะ เขาเหมือนหัว พญานาคหรือลักษณะนั้นอ่ะเห็นไหมคะ เนี่ย ให้ดูนะคะ ออกมาก็แปลกๆดีต้นอื่นไม่เป็นนะคะ ต้นอื่นไม่เป็น แล้วเขาก็สมบูรณ์นะคะถ้าว่าเป็นแบบ อะไรอ่ะ มีอะไรหรือเปล่าก็ไม่ใช่เขาก็สมบูรณ์แข็งแรงต้นใหญ่ด้วยเนี่ยนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นแว็กผอมนะคะ เป็นแว็ก นะคะใครดูใครชอบก็นะ กด ติดตามนะคะมีอะไรแปลกๆดีๆก็จะมาให้ดูนะคะ คือมันก็เกี่ยวเนื่องกับในที่เราฝันนั่นแหละ หรือ ท่านจะมาปรากฏกายให้เราเห็นในลักษณะอยู่กับต้นไม้ด้วยไหมอะไรเงี้ยนะคะ เราก็ไม่ได้ ลบหลู่อะไรหรอกนะคะเพราะเราฝันจริงๆ ฝันเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นอะเหมือนจะหลับไม่หลับเหมือนจะตื่นไม่ตื่นมันเหมือนถูกคุมไว้อะนะมีอะไรบางอย่างมาคุมเราไว้แต่เราก็ดูนะนอนดูผ่านทะลุ มันผ่านทะลุหลังคาบ้านเลยอะก็แปลก เนี่ย แล้วไม่นานก็จะมีต้นไม้อย่างเงี้ยเกิดขึ้นที่บ้านนะคะ เทียบกับต้นอื่นต้นอื่นก็ไม่เป็นนะคะ ต้นอื่นไม่เป็นนะคะเนี่ยดูที่เนี่ยเหมือนกันเลยพันธุ์เดียวกันนะนี่ แว็กนะฮะอันนี้ก็พันธุ์เดียวกันเนี่ยอันนี้เขาก็ปกติเขานะคะ มีต้นนี้ต้นเดียวหรอกค่ะเอาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเผื่อใคร ชอบนะคะ ใครสนใจนะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะมีอะไรแปลกๆก็จะ ถ่ายรูปมาให้ดูนะคะ เนี่ยดูอีกครั้งนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ